ไม่ให้พลเอกประวิตรยังอยู่ในตำแหน่งนายกเชิญครับ
สวัสดีครับกับผมนายธนพัฒน์เพียรดีนะครับ พอดีพูดไม่ค่อยถนัดก็ใส่นัดก็ดึงออกหน่อยนะครับ ผมในนามแท็กซี่ไทยไม่ทนนะครับ แล้วก็ ผู้ได้รับความเดือดร้อน จากการบริหารประเทศนะครับ แล้วก็การทำงานของรัฐมนตรีคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ บอกชื่อไปเลย แล้วก็รัฐมนตรีแล้วก็อธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับ โดยการเราเดือดร้อนจากโควิดอยู่แล้ว ไม่มี นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ เข้ามาอยู่แล้วเป็นการปิดประเทศนะครับ และทีนี้เอาแอปนะครับ ให้รถป้ายดำถูกต้องตามกฎหมายเพิ่งผ่าน คณะสสในสภาไปเมื่อวันที่ 25 พฤษภานี้นะครับ แล้วก็จะครบกำหนดในวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ 30 วัน แล้วก็จะไปที่กฤษฎีกา พวกผมได้รับความเดือดร้อนอย่างนี้ก็เลย วันที่ 15 นี้เราจะลงถนน นะครับ เพราะการบริหารผิดพลาด เราจะลงถนนเพื่อเรียกร้อง ให้อุทธรณ์ นะครับ ให้ยุติกฎหมายอันนี้ไว้ก่อน เพราะว่าพวกผมนะครับถ้าเท้าความกันนะพวกผมเนี่ยขับแท็กซี่ นะครับ เป็นรถฐานะต้องมีใบขับขี่1 เดือนนะครับก่อนหมดอายุต้องไปทำก็ไปพิมพ์ลายนิ้วมือทุก3 ปี นะครับ แล้วต้องมีใบเนี่ยครับใบผู้ประกอบการแท็กซี่ อย่างนี้ครับ แล้วต้องจ่ายเงินทุกอย่าง แต่ คมนาคมเหมือนพ่อเราอะครับ นะครับ กรมทางบกเหมือนแม่เรา แต่ไม่เคย support ไม่เคยดูแลเราเลย แล้วยังเอา นอกไส้มาทำลายเราอีก เนี่ยครับ วันนี้พอทาง เวทีไทยไม่ทนเชิญไป ผมก็เลยมาเพื่อระบาย แต่ว่าถามว่าจะถึงไม่ถึงผมก็ไม่รู้ แต่ว่าระบายให้พี่น้องได้ทราบว่าที่เราอยู่ นะครับ ในผืนแผ่นดินนี้ นะครับ ช่วยดูแลเราหน่อย เราขอแค่นี้เอาออกก่อน ให้ถูกต้องเหมือนเรา จ่ายประกันเหมือนเรา นะครับ จ่ายภาษีเหมือนเรา ซื้อรถเสียดอกเบี้ยเหมือนเรา ไม่ใช่คุณบอก ให้คนที่ตกงานมาทำงาน แต่คุณมาทำลายพวกผมครับ คนที่อยู่ 250,000เลยครับ มีแท็กซี่อยู่ทั่วประเทศตอนนี้ครับ ที่ถูกต้องจดถูกต้องทะเบียนถูกต้องเลยทั่วประเทศ 250,000 คัน นะครับ ทุกจังหวัด นะครับ แล้วก็ ให้ป้ายดำถูกต้องแล้วมาวิ่งเสียภาษีเสียดอกเบี้ยในการออกรถดาวก็ถูกกว่า ดอกเบี้ยแค่ 0.3 พวกผม 7.8 ที่ อย่างเงี้ยครับ แล้วทีนี้พวกผมจะไปสู้ได้ไง ผมไม่ต้องพูดแล้วว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อว่ารัฐบาลนี้บริหารผิดพลาดยังไงก็เห็นกันอยู่ทุกคนทุกอาชีพนะครับเราเลยบอกว่า วันที่15พวกผมลงถนนแน่นอน นะครับนัดกันเรียบร้อย เจอกันที่ประตู5ถ้าทีมงานแท็กซี่หรือคนขับแท็กซี่ที่ต่างจังหวัดหรือไงอยู่รายการเวทีไทยไม่ทนนะครับเรียนเชิญได้เลยตั้งแต่กลางคืนของวันที่14เช้าวันที่15นะครับเราจะอยู่ที่ประตู5ของทำเนียบรัฐบาล นะครับ เพราะว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงอธิบายแล้วอธิบายอีกไปกรมการขนส่งทางบกผมขึ้นไปประชุมกับอธิบดีเป็น10 รอบที่ ครับรัฐมนตรีไม่ต้อนรับพวกผมผมไปที่กระทรวงรัฐมนตรีนะครับศักดิ์สยามชิดชอบนะครับเอ่ยชื่อได้เลย ไม่ต้อนรับพวกผมครับ ส่งรัฐมนตรีช่วยมาไม่มีความหมายเพราะไม่ใช่คนตัดสินใจได้ เนี่ยครับคือทำพวกผมทำร้ายพวกผมอย่างเงี้ยพวกผมถูกต้องทุกอย่าง มีเนี่ยครับอยู่เลย1 เดือนก่อนจะต้องหมดอายุ ต้องไปทำต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่ ไอ้กรมตำรวจทุกคน แต่ รถป้ายดำไม่ต้อง คุณมีแอปเข้าไปสมัครแอปไม่ต้องใช้จ่ายอะไรมีรถอยู่แล้ว มีใบขับขี่ ธรรมดา ไปได้ทำได้เลย แล้วมาประกาศให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ที่ผมจะประชาสัมพันธ์ในพี่พูดไม่ชัด นัดกัน14 เดือนไหน
15เนี่ยเดือนนี้
15 มิถุนายน
15 มิถุนายนเนี่ยครับพวกผมจะลงถนนครับ
ประตู5มันอยู่ถนน
ประตู5คืออยู่ถนนราชดำเนินตรงข้ามกับกระทรวงศึกษาธิการครับ
ผมจะนัดให้มันชัดเพราะว่าพูดไม่ชัดเดี๋ยวคนจะไปร่วมไม่ถูก
ได้ครับได้ครับ พอดีความที่อึดอั้นตันใจพี่ต้องเข้าใจว่าพวกผมเนี่ยทำทุกอย่างเป็นลูกที่ทำตามทุกอย่าง แต่ว่าพ่อแม่ ไปเอารุ่นนอกไส้มาแล้วมาทำกับพวกผมแบบนี้ครับ ถ้าพี่ได้ยินว่าทำไมเราปฏิเสธเราไม่เคยปฏิเสธแอปคนขับแท็กซี่ทุกคนไม่เคยปฏิเสธแอปแต่ขอให้แอปที่เข้ามาในเมืองไทยนะครับให้ใช้รถที่ถูกต้องตามกฎหมายได้ไหม เพราะรถตามกฎหมายตัวนี้มีทั่วประเทศ100,000 250,000 คันทั้งสมุยทั้ง ขอนแก่นทั้งโคราชทั้ง พัทยาเรามีอยู่หมดแล้วครับ คุณเอารถพวกนี้ครับเอาคนพวกนี้ที่มีอยู่แล้วนะครับเอามาใช้งานเลยครับ เหมือนนโยบายในเขียนไว้เลยอย่างสวยหรูนะครับว่าจะพัฒนา รถสาธารณะ ป้ายเหลือง แต่คุณไปเอาป้ายดำมาให้ถูกต้อง ผมเลยถามว่ามันถูกต้องไหมครับเนี่ยถามพี่น้องที่ฟังอยู่หรือที่อยู่ทางบ้าน นะครับถ้าจะมาร่วมกับพวกผม วันที่15เดือนมิถุนายนนี้นะครับตรงประตู5 ตั้งแต่6 โมงเช้าแต่พวกผมเนี่ยในนามที่ว่า เป็นผู้เดือดร้อนไม่ใช่แกนนำนะครับเดี๋ยวจะพูดว่าแกนนำเดี๋ยวจะโดนจับอีกพวกผมไม่ใช่แกนนำนะครับเดี๋ยวไปบอกตำรวจว่าเราเนี่ยคือไม่ใช่แกนนำแต่เราคือผู้ได้รับความเดือดร้อน จากนโยบายของรัฐ นะครับเราต้องทำอย่างนี้ถ้าเราไปบอกแกนนำเดี๋ยวต้องไปขออนุญาตที่ต้องไปโรงพักต้องไปนู่นไปนี่อีก
ขออนุญาตจัดชุมนุมต้องไปแจ้ง
ใช่ครับต้องไปแจ้งครับแต่ว่าเราไม่ไป เพราะเราบอกว่าเราเนี่ยเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อน เพราะว่าถ้าไปต้องไปทุกคนเพราะทุกคนได้ความเดือดร้อนแล้วทีนี้เราก็ทำหนังสือไม่เป็นกัน นะเพราะเราไม่มีแกนนำพี่ ผมจะประกาศเลยผมไม่ได้แกนนำแต่ผมคือผู้ได้ความเดือดร้อน เนี่ยครับ
ไปกันเยอะไหมครับ
ก็ ที่คำนวณจากเพื่อนๆและทีมงานทั้งหมดทั้งต่างจังหวัดด้วยก็ไม่ต่ำกว่า50,000แต่ถ้ารถที่มาได้ก็ประมาณ ผมว่าเอียบหมื่นคันครับ ราชดำเนินน่าจะปิดตายในวันที่15
เราจะเอารถแท็กซี่ไปที่ถนนราชดำเนิน
ครับผม
ประตู5
ครับผม
แล้วไปบอกว่าไอ้ที่เราได้ดอกเบี้ย 7.8% ป้ายดำ 0.3 บางทีดาวฟรีด้วยนะฟรีดาวด้วย
บางคันฟรีดาวด้วย
มันเกิดความไม่เป็นธรรมขึ้น
คือมันไม่เป็นธรรมอยู่แล้วเพราะว่าผมขับแท็กซี่ผมถูกต้องตามกฎหมายผมเป็นลูกนะครับ
ครับ
แต่ลูกนอกไส้ครับแล้วเป็นบริษัทต่างชาติอีกต่างหากครับ
เรื่องนี้เราได้เสนอไปถึงนายกรัฐมนตรีไหม
ผมไปมาทุกที่ที่อะไรนะศูนย์ดำรงธรรม นะครับ กรมขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคมกระทรวงการท่องเที่ยว รัฐสภากรรมาธิการแรงงานกรรมาธิการคมนาคมถามว่าตรงไหนไม่รู้จักหน้าผมมั้ง
แต่ก็ไม่มีใครแก้ปัญหา
ก็เนี่ยครับก็พอเกิดโควิดมา ยัดไส้เลยครับ เอาให้ถูกต้อง ให้ผ่านจากรัฐสภา เนี่ยเมื่อวันที่15ที่ผ่านมาเมื่อวันที่25มิถุนา25พฤษภาคมครับ25พฤษภาคมครับยัดไส้มาเลย ด้านแรกไปบอกผมว่ากฎหมายนี้ตกไปแล้วเอา12ปีไป เพราะพวกผมได้ความเดือดร้อนจากโควิดแล้วก็ลดหมดอายุ9ปีเมื่อก่อนให้9ปี แล้วก็ให้ผมมา12ปี ให้พวกผมมา2ปีเสร็จปั๊บ เอาแอป ให้ป้ายดำถูกต้องตามกฎหมาย แล้วแอปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าว่าแอปอีก แอปนี้นะครับตอนแรกผมเนี่ยครับพวกผมเนี่ยเป็นคนนำเข้ามา Grab แท็กซี่เนี่ยที่เข้ามาเมืองไทยครั้งแรกเลยพวกผมเนี่ยครับเป็นคนนำเข้ามาเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเทคโนโลยี มาให้ประชาชนใช้มันดี บอกว่าไม่เอาป้ายดำบอกโอเค เราสนับสนุนเราเป็นคนโฆษณาโอ้ยไปหาลูกค้า ใช่ไหมครับหาคนขับมาสมัคร เป็น driver ให้กับ Grab หา user ผู้โดยสารขึ้นมาพี่โดนเลยพี่โอ้ดีมากเลยพี่ หักผม10 บาท โอเครับได้หัก10 บาท งาน100ก็หักเรา10 บาทเราก็เหลือ90ต่อไปหัก12ต่อไปอีก เอาป้ายดำมาวิ่ง หานแท็กซี่หายครับ เพราะมันเป็นคอมพิวเตอร์มันสามารถทำได้ หานแท็กซี่หายเลย ขึ้นไปหานแก๊ป หานแก๊ปนี่หัก 25% พอในเมืองเนี่ยงานที่ยากนะครับเรื่องงานที่ยากงานรถติดงานในเมืองเนี่ย ให้ขึ้นที่แก๊ปแท็กซี่ แต่พองานสาย4สาย3ไปทางนครปฐมไปทางปทุม งานง่ายวิ่งไกลๆขึ้นไปแก๊ปที่แล้วหักพวกผม 25% นะ พี่คิดดูว่าวันนึงเนี่ยไม่ต้องมากแค่ 30,000 งานเนี่ย หักผม 25% เนี่ยได้ไปเท่าไหร่ แล้วศักดิ์สยามนะครับนโยบายของ ภูมิใจไทยเลยแต่เนี่ยนโยบายนี่นะเป็นนโยบายของภูมิใจไทยเลยจะให้แกร็บป้ายดำถูกต้องตามกฎหมายยัดมาหลายรอบแล้วครับเข้ามาพวกผมก็คัดค้านทุกรอบ เนี่ยครับต้นเหตุที่เรา บอกว่าคุณทำแบบนี้เป็นพ่อแม่รังแกฉันหรือเปล่า
ไอ้ 15% ที่เขาหักไปอยู่ตรงไหนอธิบายให้ประชาชนทราบหน่อย
คือสมมติว่าผมเนี่ยเป็นคนขับของ Grab แท็กซี่ มันจะมีตัวเลือกเป็น Grab แท็กซี่ Grab Just Grab Just Grab มีเป็นงานเหมา สมมติว่าขึ้นจากจุด A ไปจุด B เหมา250
25%
หักผม 25% เลย ครับแล้วในกระเป๋าตังค์ผมเนี่ยในกระเป๋าตังค์ในเขาเรียกใน wallet ตัวนี้ครับต้องมีอย่างน้อย500 บาท แท็กซี่ ตีง่ายๆที่วิ่งกับเขาอยู่ไม่ต้องทั้งหมด แค่ 50,000 คันพี่ 250,000 คันวิ่งกับ Grab อยู่ 50,000 คันเลยพี่ คันละ500 บาทเติมอยู่ใน Grab เท่าไหร่พี่
ก็เงินก็
คนละ500 50,000 คันพี่ตัวเลขเท่าไหร่ผมจบน้อยก็ดีคิดไม่ออก เนี่ยครับ พี่คิดดู
250 ล้าน225 ล้าน
พี่คิดดูว่าวันหนึ่งผมวิ่งเมื่อก่อนนะ ผมวิ่งกับ Grab ในวันหนึ่ง30 งาน เดี๋ยวนี้3 งานยังไม่ได้เลยพี่เพราะว่ามันเอาไปป้ายดำหมดมันเอาไป Grab หมดพองานขึ้นมาปั๊บเนี่ยพอเห็นเป็นแท็กซี่นะมันยกเลิกเลย มันกดยกเลิกมันบอกว่าแท็กซี่ไม่มี ให้ไปขึ้นที่ Grab เพื่อจะได้หัก25% พี่ว่า รัฐบาลที่เห็นอยู่เนี่ยครับแล้วสมองขนาดนั้นจบด็อกเตอร์จบอะไรนะทั้งนั้นนะครับทั้งกระทรวงไอทีทั้งอะไรครับทำไม่ได้
ไม่ทำมากกว่า
เอาผมไม่รู้อะไรนั้นผมไม่รู้แต่ผมว่ามันทำไม่ได้ผมไปพูดผมไปอธิบายไปไม่รู้กี่ที่ เหมือนวันก่อนอีกเรื่องหนึ่งที่กระทรวง ไอ้ทรัพยากร เรื่องค่าไอ้ 2.5 ได้ครับตั้มกว่าจะได้ใช่ไหมครับเที่ยงคืนผมจะเลิกกันนะกว่าจะเลิกได้จากนั้นนะครับ
ครับ
ต้องลงนะครับถ้าไม่ลงเขาไม่เป็นอย่างนี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมข้าราชการเมืองไทยจึงเป็นแบบนี้
ครับ
หรือว่านักการเมืองบีบคออยู่ยังไงผมก็ไม่รู้
มันก็เป็นระบอบที่ กินด้วยกัน
นั่นแหละเรื่องนี่คือความในใจที่พวกผมอยากจะมาให้เวทีไทยไม่ทนได้รับทราบว่าอาชีพพวกผมเนี่ยเรื่องโควิด เรื่องนึงแล้วที่ทำร้ายเราแต่ว่าพ่อแม่อย่ามาทำร้ายเราสิ
ครับ
ช่วยเราได้ไหมแค่นี้แค่คุณเอากฎหมายออกมาก่อน นะครับง่ายๆเอากฎหมายออกมาแล้วก็ให้ไปเขียนใหม่ให้ไปทำใหม่ให้มันเหมือนกันให้มันเท่าเทียมกัน ผมเนี่ยอยู่ ทุกเดือนครับทุกปีนะครับเรียนว่า เนี่ย ต้องเป็นกับขี่สาธารณะนะพี่
ครับ
ต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับต้องเสียให้กรมตำรวจ100 บาท ต้องไปจ่ายที่ ขนส่งอีก500 บาทใบนี้ต้องอบรมครึ่งวัน แล้วครึ่งวันนี้ผมวิ่งรถผมได้เท่าไหร่ แต่ของ ส่วนบุคคลไม่ต้อง
ครับ
นี่แค่นี้เอาเปรียบผมขนาดไหนนะ เดี๋ยวให้พี่สมศักดิ์ เหล่ากานะครับเป็นทีมงานของแท็กซี่คนหนึ่งได้อธิบายว่าความเป็นมาเป็นยังไงที่ว่าเราเดือดร้อนเพราะเกิดโควิดด้วยเพราะรัฐบาลด้วยเพราะว่านักการเมืองที่ชื่อศักดิ์สยาม
ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้องร่วมชาติครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องเท้าความเนาะกว่าจะโตได้ก็ต้องกินข้าว นี่คืออาชีพพ่อผมขออนุญาตนะครับ อาชีพแม่ก็คือ ภูมิปัญญาแบบโบราณเนาะผู้เลี้ยงดูตั้งแต่คลอดมาเนาะ อันนี้ก็คงเห็นลูกๆมาทำงานประกอบการอาชีพแท็กซี่เนาะ คนขับแท็กซี่จริงๆเนี่ย ถ้าจะทำงานวิจัยจริงหรือ เขาเรียกว่าทำงานตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก็มาจากรากฐานคนยากจนครับ
ครับ
คนยากจนมาจากไหนครับก็มาจากวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาใช่ไหมครับ มาประกอบอาชีพแท็กซี่เนี่ยก็เป็นที่หวัง บางคนถึงขั้นว่าขายไร่ขายนาจำนำธกสเนาะ มาออกรถแท็กซี่เพื่อจะหารายได้เสริมเพื่อแลกเปลี่ยนเกื้อกูลกันระหว่างประกอบการเกษตรกร เกษตรกรรมและ อาชีพบริการนะครับ ที่สุดแล้วก็มาเจอปัญหาเนาะอันนี้เขาเรียกว่าปัญหาความยากจน ผมจะโฟกัสมาที่รัฐบาลนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ประมาณ7 ปีแล้วที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารประเทศชาติเอาละผมเข้าใจละ มันเป็นภาวะของท่านที่ต้องมาบริหาร แต่ผมยังไม่เห็นผลงานนะครับ คือหมายความว่าผลงานการแก้ปัญหานะครับ ผมจะโฟกัสมาที่การแก้ปัญหาความยากจนนะครับ ความยากจนก็คือสิ่งเหล่านี้แหละแต่ละอาชีพที่เห็นใช่ไหมครับมันก็จะเชื่อมโยงให้เห็นใช่ไหมครับ
ครับ
มี ข้อผูกพันกันโดยธรรมชาติเขาเรียกประชาชนเนาะเขาเรียกว่ารากหญ้าแม้กระทั่งการลงทะเบียนที่ท่านที่ว่านะ คนยากจนจะมีตัวตนยืนยันได้ยังไงเนาะในระบบศาลระบบใช่ไหมครับบางคนอาจไม่มีอะไรเลยในระบบในการโอนเงินแม้กระทั่งตัวผมเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตครับเล่าสู่ฟังนิดนึงครับทีนี้ผมจะโฟกัสที่ รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ คือพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมครับ
ครับ
พรรคภูมิใจไทยเขาได้ร่วมทุกรัฐบาลเนาะนี่คือความเป็นอัจฉริยะของภูมิใจไทยนะครับ ก็คือเขาเป็นคนที่รู้มาตลอด
อัจฉริยะหรือ
อัจฉริยะคือความคิดความสามารถ
มีจุดยืน
ผมก็เลยจะบอกว่าความอัจฉริยะความสามารถต้องชมเชยเขาได้เลยว่านี่แหละผมก็เลยจะชมเชยว่า อัจฉริยะที่เก่งมาก เท่าที่ผมเห็นมานะครับเขาต้องยอมรับว่าเขาเก่งมีความสามารถจริงๆครับ และวิธีการบริหารและนโยบายของเขาเนี่ยเขาไม่ได้มองถึงผลกระทบเป็นยังไง
ครับ
โฟกัสมาที่ว่า คำว่าป้ายดำกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้มองว่ามันคืออะไรมีปัญหาอะไรสังคมจะขัดแย้งอะไรใช่ไหมครับเขาไม่ได้คิดเลยครับเห็นไหมเขาจะ ปลูกกิเลส ให้ประชาชนได้เสพกิเลสใช่ไหมครับเขาเรียกว่าไอ้ความเก่ายังไม่เสร็จ เอาเรื่องความใหม่เข้ามาแล้ว
ความวัว
ความวัวยังไม่หายเอาความควายเข้ามาแล้วภาษาชาวบ้านใช่ไหมครับก็หมายความว่าจริต สร้างให้ประชาชนนี้จริตกันตามกันไปใช่ไหมครับ ก็หมายความว่าผมอยากถามข้อเดียวว่าแท็กซี่ป้ายเหลืองเนี่ยมันวิ่งอยู่เนี่ยมันไม่พอใช้แก่ประชาชนแล้วเหรอครับ ไปถามใครก็ได้เด็กป .4 หรือป .5 ป .6 หรือป .2 ก็ได้ รถแท็กซี่ทำไมมันเยอะจังพ่อ มันจะล้นถนนอยู่แล้วป้ายเหลืองนะครับ เรียกว่าแก้ปัญหายังไม่ได้
ครับ
ก็ยังจะเอาเรื่องใหม่ๆเข้ามา ผลที่สุดตามมาคืออะไรครับพี่น้อง หนี้สินไหมครับ ผมไม่อยากเห็นบรรยากาศสิ่งไม่ใหญ่ใครมาข้างสภา12 ปีนะครับท่านนายกสมาคมข้าวคนศรีสะเกษนะครับท่านรู้จักไม่ใหญ่ใครใช่ไหมครับ หรือลุงช่วยลุงผูกคอตายข้างสภาสมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะด้วยภาวะหนี้สินใช่ไหมครับการส่งเสริมของรัฐที่ไม่ได้คิดถึงบริบทของภูมิปัญญา ภาคประชาชนนะครับภูมิปัญญาสิ่งเหล่านี้ที่พูดมาคือครับแท็กซี่ก็คือภูมิปัญญานะครับก็คือวิถีชีวิตที่แปลงตัวเองมาเป็นผู้ประกอบการนะครับทำมาหากินอย่างถูกต้องตามกฎหมายอย่างที่ท่านผู้การว่า อบรมต้องทำตามขั้นตอนนะครับ เจตนาบริสุทธิ์เหล่านี้มันไม่มีค่ากับพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วเหรอครับ ผมขอถามหน่อยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครจริตกันแน่ตอนนี้ ผมดูแล้วรัฐบาลพวกนี้เป็นรัฐบาลที่อัจฉริยะเหลือเกินมาหัวเสี่ยงเมียง ภาษาอีสานว่า
เสี่ยงเมียง
เสี่ยงเมียงก็คือศรีถนนชัยเหรอ เรียกสารแปลงบาลีเหรอพวกนี้นี่แหละพวกนี้เก่งมากครับเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านครับพี่น้องแท็กซี่จริงๆก็มีคนประกอบการอยู่ไม่กี่คนครับถ้ามีความตั้งใจแก้ปัญหาจริงนะครับมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพียงแต่ว่า ท่านนายกสมาคมต่างๆเขาก็มีทะเบียนมีข้อมูลใช่ไหมอธิบดีกรมขนส่งต่างๆก็มีอยู่ใช่ไหมครับคนขับรถจริงๆมีคนที่จะต้องยกระดับเป็นอาชีพจริงๆเป็นยังไงและบริการช่วยกันแต่ทีนี้เขาไม่ได้คำนึงตรงนั้นความยั่งยืนตรงนั้นเขาคำนึงแต่เรื่องผลประโยชน์ปลุกกิเลสปลุกกระแสใช่ไหมครับในที่สุดก็โยนปัญหาให้ประชาชน สุดท้ายความยากจนก็ไม่ได้แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะครับใช่เขาเรียกว่านี่คือนโยบาย
ครับ
นโยบายบาปที่ พรรคการเมืองเหล่านี้ เรียกเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสภามาตลอดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างอาชีพขออนุญาตอาชีพนักชาวนาครับกำลังจะยกระดับคุณค่าความเป็นชาวนาใช่ไหมครับกำลังจะร่ำจะรวยหน่อย ถูกดอกไปแล้ว
ครับ
นี่คืออะไรในสังคมไทยเพราะฉะนั้น ผมอยากฝากพี่น้อง หรือผู้มีอำนาจทั้งหลายนะครับฝากไว้ว่า เกษตรกรประชาชนเขาแค่เรียกร้องสิทธิเท่านั้นท่านอย่ากลัวเลยแต่พวกท่านน่ะ พวกนั้นน่ะก็คือพวกท่านคือทรราชและกบฏ
ครับ
พวกท่านกบฏต่อประชาชน
ครับ
ไม่ได้มีความจริงใจเลยครับเพราะฉะนั้นผม ไม่ได้หวังอะไรพวกคุณนะวันที่15เจอกันครับพี่น้อง15มิถุนายนนะครับวันอังคารนี้ ซึ่งครม.จะรับร่าง ที่นายศักดิ์สยามชิดชอบนำเสนอนะครับซึ่งหลายฝ่ายกฎหมายเขาบอกว่ามันผิดกฎหมายมันไม่น่าทำหรอกเรื่องนี้เขาเรียกว่าเร่งด่วนปัญหาเร่งด่วนของประชาชนยังมีมากมายก่ายกองใช่ไหมไอ้แค่เรื่องแท็กซี่มันเรื่องจิ๊บจ้อยเลยครับ
ครับ
ผมอยากถามมันเรื่องจิ๊บจ้อยไหม
ไม่
ผมว่ามันจริตเกินไปมากแล้ว ถ้าจะแก้จริงแค่พัฒนากฎกลุ่มเก่าๆให้มันดีขึ้นจะไม่จบไหมครับ
ครับ
มันจะยากอะไรเพราะฉะนั้นใครจริตกันเนี่ยประชาชนจริตหรือคนขับแท็กซี่จริตหรือรัฐมนตรีจริตครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตสักนิดนึงฮะ
ได้ครับ
คืออย่างที่พี่เขาบอกนะทุกอย่างถูกต้องหมด เพียงแต่ว่ารัฐบาลชุดนี้ เขากระหายในเรื่องของเงินมากเกินไป อย่าให้ผมบอกเลยว่าใครบ้าง ทั้งหมดเลยครับผู้บริหารประเทศตอนนี้ทั้งหมด ในรัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชา